สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้แท็บเล็ตหรือว่ามือถือ อย่าลืมกดปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ เพื่อติดตามน้องควีน แล้วก็กดปุ่มนี้ เวลาที่น้องควีนลงวิดีโอใหม่ๆค่ะ อย่าลืมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะใน
ควีนทู
Queen Tube ค่ะ วันนี้นะคะมามี่แอนไม่อยู่ น้องควีนก็ไม่อยู่ มีแต่อันนาที่เป็นเวอร์ชันของอินเดียนแดงนะคะแบบ
นา แล้วก็แอเรียลค่ะ
เอา
แอเรียลในน้ำทะเล
แอเรียลหัวแดงค่ะ
แอเรียลในน้ำทะเล
คุณ แอเรียลอะไรนะคะ
ในน้ำทะเล
แอเรียลในน้ำทะเลค่ะ เป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ แล้วแต่เขาค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะมี challenge สนุกสนุกมาเล่นให้เพื่อนๆดูอีกแล้วค่ะใช่ไหมคะลูกอุ๊ยใช่ไหมคะแอเรียล
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแอเรียล
ใช่
อันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องที่มีชื่อว่า Dream Lollipop นะคะ น้องให้ไอเดียมาบอกมามิที่ไม่ใช่อันนานะคะ <laughs> เดี๋ยวมามิให้อันนามาทำให้ดูนะคะ ก็คือเป็น Challenge การทำ เอ่อ No Thumbs No Thumb Challenge Thumb ที่แปลว่าหัวแม่โป้งอะค่ะเด็กๆ Thumb ที่แปลว่าหัวแม่โป้งนะ โดยที่เราสองคนทั้งอันนาแล้วก็แอเรียลจะทำทุกอย่างโดยไม่ใช้สองนิ้วโป้งจากมือสองข้างเลยนะ เดี๋ยวเราจะใช้เทปพัน
มือค่ะ
พันนิ้วโป้งให้ติดแบบนี้แล้วเราก็จะใช้แค่นิ้วสี่นิ้วที่เหลือของเรานะคะ ในการแข่งขันกันทำสิ่งต่างๆ จะทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เริ่มแรกเราต้องตัดนิ้วก่อน โอเค เอาละค่ะ เห็นไหมเราสี่เอ้ยเราสองคนก็มีนิ้วกันแค่ข้างละสี่นิ้วนะนี่ ส่วนนิ้วโป้งที่ตั้มอะค่ะ ก็คือรัดไว้แล้ว นี่เราจะไม่สามารถใช้นิ้วโป้งทั้งสองของเราได้แล้วนะคะ แล้วก็อันนาโตกว่าแอเรียลใช่ไหม อันนาก็จะให้แอเรียลใช้ได้ทั้ง
มือกับปาก
มือกับปากให้เขาใช้ได้ได้ใช้ปากช่วยด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่แฟร์สำหรับเขา เพราะเขายังเล็กเกินไป เป็น Little Mermaid จริงๆด้วยหัวแดง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมแรกกันเลยนะคะ
เลย
โดยการเราจะมาปอกกล้วยกันนะคะ
ห้า
ใครที่กินหมดครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ถือว่าเป็นผู้ชนะนะคะ โอเคนะคะ เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม อืม โอเคเดี๋ยวอันนะกินให้หมดไปเลย
เฮ้ยครึ่งนึงแล้ว
ยังไม่คุ้ง
อืม
เอาละค่ะ เกมที่สองเราทำอะไรคะเอลซ่าเอ้ยแอเรียล เราทำอะไรกันคะแอเรียล
เออ เราจะมา เอาแก้วพวกนี้นะคะ มาตั้งให้มันเป็น
ต่อเป็นตึกค่ะ
ปราสาท แล้ว แล้วก็คะเก็บเก็บให้มันกลับเป็นแก้วตั้งแบบนี้เหมือนเดิม ใครเก็บใครเก็บเร็วที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ
ต้องต่อ ต้องต่อเป็นชั้นนะคะ เรียงเป็นแบบพีระมิดอย่างนี้นะ แล้วก็แล้วก็แล้วก็กลับเก็บมาให้เป็นแบบนี้
โอเคมันหากันเลย
ถือว่าใครทำเสร็จก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะ
โอเคหนึ่ง
พร้อมไหม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม แอเรียลใช้สองอันได้เลย เย้ เอาล่ะ แอเรียล เกมต่อไปนี่เราจะทำอะไรกันจ๊ะ
โกโก้คั้น คือว่าเราจะใส่โกโก้ลงไปในถ้วยแล้วเราก็ใส่ นมนะคะ แล้วก็กิน
ใครต้องกินหมดไหม ต้องกินสามช้อน ใครกินครบสามช้อนก่อนคนนั้นเป็นคนชนะ
ชนะ
โดยที่นี่ no thumbs โอเค
โอเค เริ่มเลย หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
สองสาม
โอ้ โอ้
Oh, <laughs> it's hard. I, I cannot open it. Quick. Ariel, no, no. I cannot open this. I cannot. เปิดไม่ได้ I cannot open it. I cannot. Ah. Ah. How did you do? Oh no! <laughs> No! Ah. อุ้ย ไม่นะ เฮ้ย เอาละค่ะ เกมที่สี่นะคะ
สี่นะคะ
เราสองคนนะคะจะเขียนคำว่า Queen Tube ลงในกระดาษ
ควีนทู
ใครเขียนเสร็จก่อนฉีกครึ่งนะคะ คนนั้นก็จะเป็นคนชนะ
ชนะ ยากอ่ะ
โอเค จับปากกา
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสาม
สาม เย้ โอเค เสร็จพร้อมกันเลย สำหรับเกมนี้นะคะ เราสองคนก็เสมอกันค่ะ ว่าแต่เขียน Queen Tube ถูกหรือเปล่าเนี่ย ไหนอะ T U B E โอเค เอาละค่ะ เกมต่อไปเราจะมา
เกมที่ห้า
แกะหมากฝรั่งนะคะ
แล้วก็กิน
แล้วก็ก็กิน
แล้ว
ใครกินได้ก่อนคนนั้นชนะใช่ไหมแอเรียล
อันนา ใช่
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
วางบนโต๊ะก่อน เอามือยกแบบนี้
หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สาม
I cannot do anything.
มันจะแกะได้ยังไงเล่า
เก็บไม่ได้
ใครจะไปแกะได้ No, impossible. มันทำไม่ได้แน่นอนนะ
Keep trying.
Keep trying, but I cannot. You can see. แอเรียลทำได้สำเร็จนะคะ แอเรียลเก่งมาก เอาละค่ะ เกมต่อไป เราจะมาแข่งกันทาลิปสติก
ลิปสติก
จะจับยังไงเนี่ย ทาลิปสติกนะคะ ใครทาเสร็จก่อนคนนั้น
ชนะ
ชนะ ต้องทาให้สวยด้วยนะ
ไม่ต้อง
โอเค พร้อมไหม วาง วางก่อน
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม
สองสาม เรื่องลิปสติกขอให้ไว้ใจฉัน
อืม
เสร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว นี่เราตกแต่งเสร็จแล้ว เย้ชนะ แหมเธอเล่นใหญ่เลยนะ
เอ๊ะ
ลิปสติกฉันหมดแล้วแท่งนึงอะ นี่ไม่แคร์เลยใช่ไหม
ไม่แก่
เฮ้ย ลิปสติกหมดแล้ว แท่งหนึ่งหมดไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนกันดีกว่านะคะ ว่าใครเป็นผู้ชนะนะคะ สำหรับอันนานะคะได้ไปสี่คะแนนค่ะ ส่วนแอเรียลเพื่อนสาวผมแดงของเรานะคะ
ไปเรียว
ได้ไปสามคะแนนค่ะ
สา กดนิ้วไม่ได้ กดนิ้วไม่ได้
<laughs> ดูปากของนางก่อนนะคะ
จะเป็นทางแล้ว
สวยงาม
ฉันเลิกเกมนี้แล้ว
<laughs> ฉันเลิกเกมนี้แล้ว
แต่ว่าฉันเลิกเกมนี้แล้ว
โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ต้อง
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์ไอเดียดีๆนะคะ ที่ให้มามิกับน้องควีนใช่ไหม ให้มามิกับน้องควีนได้มา เล่น Challenge สนุกๆแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ จากน้อง Dream Lollipop นะคะ ส่วนใครที่มีไอเดียดีๆเจ๋งๆนะคะ คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าอยาก ให้อันนา แอเรียลอันนา
เดี๋ยว
เอลซ่า มามิ น้องควีนทำอะไรนะคะ บอกมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ไม่ใช่ subscribe
เพื่อติดตาม Queen Tube นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
รูปนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย